สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแก้มป่องเชียร์ไก่ชนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะมาพูดถึงทั้งสามคู่ของฝั่งลาวที่จะทำการแสดงในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้กันนะคะ ก่อนจะมาเริ่มรับชมน้องฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องกันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังหาประตูทางเข้าอยู่อยากเดิมพันหรืออยากย้ายค่าย ทักมาหาน้องได้ที่แอดเชียร์ไก่ชนได้เลยค่ะ มีราคาให้เล่นครบจบในที่เดียวออกตัวได้ บังได้ข้ามได้ทุกราคา พร้อมจัดสเต็ปไก่ชนด้วยราคาค่าน้ำสิบตังค์ หรือจะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ของน้องมาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ กับซุ้มสมพรฟาร์ม พบกับซุ้มบ่อแก้ว คู่นี้พม่าชนพม่ากำหนดชนอยู่ที่สี่ยกชิง สี่สิบสี่ ล้านกีบนะคะ และคู่ที่สอง ซุ้มกระบี่คำวงเวียน พบกับซุ้มขวัญใจไก่ชน คู่นี้พม่าชนพม่าค่ะกำหนดชนที่ห้ายก ชิง สี่สิบสี่ ล้านกีบเช่นกันนะคะ และคู่สุดท้ายคู่ที่สาม ซุ้มแมวพงพบกับซุ้มสามทหารเสือราชาโชค คู่นี้เป็นพม่าชนพม่าค่ะกำหนดชนที่สี่ยก ชิง หกสิบหก ล้านกีบนะคะสำหรับข้อมูลคร่าวๆของคู่ตีในวันที่ห้าของประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังหาประตูทางเข้าอยู่ไม่สะดวกไปหน้าสนาม หรืออยากดูผ่านไลฟ์สด ต้องการดูย้อนหลังทักมาหาน้องแก้มป่องได้ที่แอดเชียร์ไก่ชน หรือจะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ของน้องมาได้เลยค่ะ ครบจบในที่เดียวแน่นอนนะคะ